เปลวสีเงินเขียนบทความเรื่องนี้ รัฐบาลแอนตี้ไครสต์นะ แล้วทำไมมีภาพณเดชน์กับยาย่า นะคุณเปลวสีเงินเนี่ยมาเหนือเมฆมาก
ค่ะ
นะมาเหนือเมฆเหมือนชื่อหนังสือพลเอกประยุทธ์เลย เปลวสีเงินเนื้อหาทั้งหมดนะ เริ่มต้นด้วยการบอกว่าวันนี้ วันที่หกเดือนหกพศหกหก เออหก หก หก หกนะเลขหกหกหกคัมภีร์พระคริสต์บอกว่าเป็นรหัสแอนตี้ไครสต์ หมายถึงผู้ต่อต้านพระเยซูคริสต์ ประมุขรัฐบาลโลก New World Order ที่เริ่มคุ้นหูกันช่วงนี้ก็นี่แหละบทบาทสหรัฐยุโรปในอาณัติยิวไซออนิสต์ผู้จะรวมอำนาจโลกเป็นหนึ่ง เขานี่แหละแอนตี้คริสต์แอนตี้ไครสต์ล่ะ เมื่อจีนรัสเซียโลกมุสลิมผนึกรวมเป็นหนึ่ง โลกรู้ทุกคนรู้ อิสราเอลคือรูปนิมิต ของสหรัฐยุโรป เท่ากับรู้ว่ามุสลิมกับอิสราเอลคือขมิ้นกับปูน ที่สุดการปะทะเป็นสิ่งที่ต้องเกิด การปะทะนั้นเจ็บ อิสราเอลแต่ที่สาหัสมีผลล้มตายสลายล่มคือสองหัวโจก สหภาพยุโรปกับสหรัฐ และนั่นแอนตี้ไครสต์จะปรากฏพร้อม สงครามโลกครั้งที่สาม เพื่อการพิทักษ์และรวบรวมอำนาจทางเศรษฐกิจการเงิน ดำรงสถานะ daddy โลกให้จงได้ ยังไม่ปีสองปีนี้หรอกแต่แอนตี้ไครสต์จะส่งทูตแห่งการทำลายล้างมาก่อน ทำลายล้างศาสนาทำลายล้างคุณธรรมศีลธรรม สลายความเป็นมนุษย์สู่ความเป็นสัตว์นะ โลกใหม่ใต้ระบบ New World Order นี่คือบางส่วนที่คุณเปลวสีเงินเนี่ยเขียนบทความนะคือเป็นการวิเคราะห์ ผนวกกับเรื่องความเชื่อเข้าไป
ค่ะ
นะแล้วทั้งหมดนี้ นำมาซึ่งการพูดถึงการเมืองในบ้านเรา นะคุณเปลวสีเงินบางช่วงบางตอนเนี่ยได้โค้ด เป็นคำถามที่ทางบ้านเนี่ยส่งมานะ นี่เขียนเป็นคำถามตอบมานะแล้วคุณเปลวสีเงินเนี่ยก็ โค้ดลงไปในบทความ ข้อหนึ่ง นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยที่ชื่อนายประยุทธ์จันทร์โอชาบุคลิกเป็นอย่างไรต่อหน้าสาธารณชน ตอบไม่สร้างภาพเป็นตัวของตัวเอง นี่คือถามเองตอบเองของ ผู้อ่านส่งมาที่คุณเปลวสีเงิน ข้อสอง การบริหารประเทศไทยผ่านมาแปดปีผลงานของท่านเป็นอย่างไรบ้าง นายกลุงตู่เนี่ย ตอบจารณัยไม่หมดครับถ้ารวบรวมเป็นเล่มคงหนากว่ารัฐธรรมนูญบนพานที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ข้อสาม ในรัฐบาลของท่านทำไมถึงจัดการระบบคอร์รัปชัน ในวงการสีกากีก็ได้ ทั้งๆที่ท่านก็กำกับดูแลสตช.ด้วยตนเอง ตอบ พระอินทร์ประธานเทวสภาก็ยังปวดหัวอยู่เลยครับ บนเทวโลกแท้ๆ ปราบยังไงท่านก็ปราบเทวดารับสินบนไม่หมดสักที นะสี่ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่รักชาติศาสตร์กษัตริย์ แต่ทำไมนายกถึงแพ้เลือกตั้ง ในเมื่อคนไทยรักท่านเยอะ ตอบ คนรักกันใช่ว่าจะต้องได้แต่งงานกันเสมอไป นะแล้วก็ทั้งหมดนี้คือข้อเขียนที่คนทางบ้านเนี่ยส่งมา คุณ เปลวสีเงิน ได้มีการเขียนความเห็นของตัวเองต่อทีนี้ นะหลังจากที่ลงทุกตัวอักษรที่ถามเข้ามาแล้ว เปลวสีเงินบอกว่านะ อย่างข้อหนึ่งที่ท่านเขียนว่า นายประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ต้องใช้คำว่าพลเอกประยุทธ์เพราะเป็นยศที่ท่านได้รับพระราชทาน จากการรับราชการทหาร และนามสกุลท่านจันทร์โอชาครับไม่ใช่จันทร์โอชาจันก็คือจันพระจันทร์นะที่ถูกต้องจันทร์โอชา แล้ว เปลวสีเงินเนี่ยก็ตอบต่อว่า ในรัฐบาล ที่พลเอกประยุทธ์ทำไมไม่จัดการกับระบบคอร์รัปชันในวงการสีกากีเนี่ยนะ เปลวสีเงินก็บอกว่า คำถามเนี่ยน่าจะเป็นในวงการสีกากี จัดการก็ไม่ได้ ก็ตอบตามนัยยะเจตนาหันแล้วนะก็คือเอ่อที่ตอบมาว่า พระอินทร์ยังแก้ปัญหาในวงการตัวเองไม่ได้เนี่ยนะแล้วก็ข้อสี่นะก็เป็นเรื่องการแก้คำให้
ค่ะ
เปลวสีเงินเนี่ยยกมาทั้งหมดนี้ แล้วตอนท้ายเนี่ย ก็ลงสุดท้ายไว้ว่านะ รู้กันหรือยัง จุดๆๆไอ้เราก็ตามอ่านนะต้องมีเรื่องอะไรต่อแน่เลยการเมืองเผ็ดร้อนต่อแน่เลย
อืม ค่ะ
สุดท้าย เปลวสีเงินทิ้งท้ายว่ารู้กันแล้วยังณเดชน์ขอแต่งงานกับยาย่าแล้วนะ จบเปลวสีเงินคนปลายซอย มีอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้ด้วยอ่ะ ลุงเปลว <laughs> อย่างนี้ก็ได้ด้วยอ่ะ
มิติใหม่ของบทความ
นะตัดจบโยนเข้าไปณเดชน์กับยาย่านะ
<laughs> ค่ะ
ณเดชน์กับยาย่าตกลงจะแต่งงานกันแล้ว
อา
แต่จนถึงวันนี้ เจ้าบ่าวอย่างคุณพิธานี่ยังอ้างว้างอยู่นะ
ค่ะ
ยังเวิ้งว้างอยู่นะขันหมากยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ตอนนี้เพราะว่าทางวุฒิสภาเนี่ยที่ตอบรับมาเนี่ย ยังไม่ถึงยี่สิบ
อืม
เท่าที่ตอบรับมานะแต่นี่คือบทความเปลวสีเงินคนปลายซอยวันนี้ฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมฟังแล้วก็จะงงๆเหมือนที่ผมอ่านแล้วก็งงๆเหมือนกัน รัฐบาลแอนตี้ไครสต์แต่กลายณเดชน์กับยาย่า หวานชื่นมื่นเลย นะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่นี้จริง ๆ นะ
แต่คุณเปลวสีเงินก็พูดถึงภาพใหญ่อะเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศก็คือภูมิรัฐศาสตร์โลก
ค่ะ ค่ะ
ที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้นะ